โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ นี่มันด่านอะไรกันนี่ โอ้ นี่มันด่านออฟฟิศนี่หว่าไอเชี่ยออฟฟิศออฟฟิศออฟปาออฟปรางั้นนะงงเลยกู อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ โอเค อยู่ฝั่งนี้เอ้ย เฮ้ย ใครยิงเอ้ย ไอเชี่ย เฮ้ย Dragon Blade ไอเชี่ย โอ้เชี่ยแล้ว เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปดิเอ้ย เฮ้ยเชี่ยมันอยู่ข้างบน เชี่ยเอ้ยยิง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 ใช่ไหมเอ้ยเชี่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 ยอ๋อเหี้ยแม่อ๋อตกตกอ๋อเหี้ยอ๋อเรียบร้อยเหี้ยแม่อ๋อเรียบร้อยตกลงไปแล้วโอ้เราจะขึ้นยังไงเนี่ยทีนี้อ๋อลงไปแล้วอ๋อโอเคเกิดใหม่ได้โอเคก็ไม่เป็นไรโอเคเพื่อนก็ค่อยขยับเขยื้อนนะเพื่อนเชี่ยไหน อาร์ พี จี วะเชี่ยเฮ้ยนี่มีคาลัมบิดเนี่ยคาลัมบิดเชี่ยคาลัมบิดที่แต่ว่ามันทำอะไรพวกมันไม่ได้หรอกนะคาลัมบิดเฮ้ยแม่กำลังเนียนกำลังเนียนเฮ้ยกำลังเนียนกำลังเนียนเฮ้ยกำลังเนียนไอ้เชี่ยเฮ้ยกูว่าโดนไอเบดฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอเบดดากอนคืออะไรวะแม่ไอ้เชี่ยโอ้โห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 เชี่ยเฮ้ยมันยิงข้างบนเชี่ยยอมไม่ได้เอาเอาเชี่ยยิงเก้าอี้เฮ้ยยิงยิงเชื่องทางเชื่อมต่อเอาชิบหายโอเคไม่เป็นไรอืมทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เว้ย โอเคแล้วทีนี้แหละโอเคค่อยๆขึ้นปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บโอเคเฮ้ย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 ตกใจหมดโว้วโว้วโว้วไอ้เชี่ยแล้วเราจะยิงยังไงวะเชี่ยเรายิง อาร์ พี จี เข้าไปข้างล่างไม่ได้นี่หว่าไอ้เชี่ยเนี่ยมันยิงไม่ได้เว้ยมันเป็นบั๊กที่ไร้ประโยชน์มากเลยเว้ยเชี่ยนั่นนั่นไปนู่นเลย ไอ้เหี้ยอ๋อนี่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 อ๋อรอมันขึ้นมาก็คือต้องรอมันขึ้นมาใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วคือพวกมึงทำบั๊กด้วยเพื่ออะไรวะใช่ไหมนี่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 ยิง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 เชี่ยลุมลุมลุมตุ๋ยลุมตุ๋ยไอ้เชี่ยโอ้โอ้ยิงอย่ายิงกันเองสิวะนางเก้าอี้แม่งกูคือราชายัดแม่ไอ้เหี้ยจงปริปักกูซะยัดแม่ เฮ้ยแม่งโคตรมาเฟียเลยเหี้ยไอ้เหี้ยก็เหี้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่กูกูคือ the gang ใช่ไหมอืมกูคือ the gang กูคือหัวหน้าแก๊งใช่ไหมใช่ไหมกูคือหัวหน้าแก๊งจงสยบซะใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูคือหัวหน้าแก๊งนะเว้ยไอ้เหี้ยมายิงกูไอ้สัตว์เชี่ยเห็นไหมเฮ้ยยัดแม่ยัดแม่ไม่กูไอ้สัตว์ไม่กูไอ้เชี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยยัดแม่ยัดแม่เออเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมึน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 ไปหมดแล้วมึนไปหมดแล้วเชี่ยเชี่ยยิงคู่ไปดียิงคู่ไปดียิงคู่ไปดียัดแม่ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยคุยอะไรยัดแม่ไอ้เหี้ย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 เฮ้ยหลบหลบหลบหลีกหลบหลีกเฮ้ยเชี่ยปึ๊บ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 เฮ้ยเชี่ยปึ๊บบักงงโง่บักงงโง่ไอ้เหี้ยบักงงโง่บักงงโง่เฮ้ยเชี่ยปึ๊บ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 วิชาวิชาการพรางตัวก็สุดยอดใช่ไหมเฮ้ยเจ็ดแม่ยัดแม่ยัดแม่เฮ้ยเชี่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 ยเฮ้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 ยเวลาจะหมดเวลาจะหมดเชี่ยเชี่ยเวลาจะหมดโอ้โหขอเวลาดีใจโอ้ไหนดูดิดิโอ้เป็นไงโอ้ ทีมกูได้เยอะว่ะเหี้ย อ๋อไฟเฟนอ๋อเหี้ยไฟแดงฟังกินเองเฮ้ยแบบไม่ยิงไม่ได้ยิงเชี่ยเชี่ยทำอะไรกันทำอะไรกันไอ้เชี่ยเชี่ยเฮ้ยแม่โดนลุมไอ้เชี่ยเฮ้ยมึงร้องนะร้องนะกูร้องนะไอ้เชี่ยเฮ้ยนี่ทีมแดงทีมแดงว่ะเฮ้ยทีมแดงไม่เป็นสีแดงไม่รองใครว่ะสีแดงไม่เป็นรองใครเชี่ยมาดิมาดีมาดีมาดีอยากเจออยากเจอมาเลยมาเลยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยไก่โง่ๆไอ้เชี่ยไก่โง่ๆเฮ้ยโอ้โหมันขึ้นเก้าอี้ราชากันไปแล้วอ่ะเฮ้ยอย่าแม่เฮ้ยอย่าแม่หลบหลบหลบวาบวาบ jumper jumper เชี่ย jumper jumper เฮ้ยอย่าแม่อย่านะ เฮ้ยได้ว่ะเฮีย เฮียโอ้รอดรอดชิวชิวเฉียดชิวเฉียดเฮียเฮ้ยแล้วเพื่อนเราอยู่ข้างบนกันหมดเลยเฮียทิ้งหัวหน้าแก๊งไว้คนเดียวเชียทิ้งหัวหน้าแก๊งใช่ไหมทิ้งหัวหน้าแก๊งเฮ้ยเชียนี่นี่หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งโหดไหมครับนี่หัวหน้าแก๊งไอ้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 ไม่โน่เอ้ยอย่าแม่อย่านะเฮ้ยเจียเอ้ยเดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเองในนามของหัวหน้าแก๊งโอ้โหไม่ให้กูจัดการเลยนะมึงโอเคไม่เป็นไรไอ้เชี่ยเอ้ยหัวหน้าแก๊งเอ้ยหัวหน้าแก๊งเฮ้ยมันจะใส่เก้าอี้หัวหน้าแก๊งมาหน่อยเฮียไอ้เครื่องหมายปริศนาคืออะไรกันนี่อืมไม่ยอมหรอกนะเชี่ยเราจะไปชิงบัลลังก์คืนใช่ไหมมันอยู่ไหนอยู่ไหนเชี่ยอยู่ไหนเชี่ยเฮ้ยมานี่ดิเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมโอ้โหเฮียเฮียเราเราลูกน้องแล้วดิเฮียแต่ละคนเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเชี่ยเอ้ยไม่ยอมเชี่ยไม่ยอมเฮ้ยชิงเก้าอี้บัลลังก์เอ้ยเฮ้ยเชี่ยไอ้เรียกแล้วมันยิง มันยิงทะลุมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งไอ้เหี้ยงอมาแล้วกูคือหัวหน้าแก๊งไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยเออนี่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 เก้าเก้าอี้หัวหน้าแก๊งใช่ไหม เฮ้ยจงปฏิปัก จงปฏิปักข้าเฮ้ยเออนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละลูกน้องใช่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 อย่างนั้นแหละอืมอ๋อตอนนั้นคืออะไรนั่นอ่ะอ๋อนั่นไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อเพื่อนเออใช่เราต้องทำอย่างนั้นเหรอเนอะอ๋อ ก็มาเชียเลยไอ้เหี้ยแล้วแล้วข้างล่างนี่เราจะไม่ไม่สู้กับมันเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วดูว่ามันดิไอ้เหี้ยอ๋อมึงยิง อ๋อยิงมันแล้วเราสามารถโยนแล้วไอ้เหี้ย what the fuck what the what the fuck เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยไม่ทำอย่างนั้นหรอกไอ้โง่เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยทำลายความฝันทำลายความฝันเฮ้ยไม่ชิบหายอืมทำลายความฝันทำลายความฝันใช่ไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นเฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บเฮ้ยจุ๊บปุ๊บไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เหี้ยแล้วพวกเดียวกันทำอะไรกันอยู่ที่ข้างบนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยมีห้อง green screen ด้วยมีห้อง green screen ด้วยโอ้สุดยอดไปเลยโอ้ไหนดูดิไอ้เหี้ยโอ้นี่นี่นี่จัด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 อืมพร้อมถ่ายพร้อมถ่ายสวัสดีครับห้อง green screen พร้อมแล้วนะครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ยิงกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมาถ่าย YouTube ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยมาและการ comeback ของข้าพเจ้าไอ้เหี้ยดูดูผม mohawk นี่ซะก่อนแล้วก็หน้าตาหล่อเหลาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนหลงตัวเองเลยกูไอ้เหี้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคไม่เป็นไรไอ้เหี้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นค่อยๆขึ้นไอ้เหี้ยเอาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอืมอ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ใส่แว่นมาเลยไอ้เหี้ยโอ้ไม่เป็นไรโอ้ยเชี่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 ยอืมนี่นี่ยิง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 ไหนอยู่ตัวไหนอีกตัวไหนอีกไอ้เหี้ยตัวไหนโอ้โหที่ปากยาวไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ยปากอย่างยาว yes เลยปาก yes ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งแต่ละคนแม่งมาเฟียสกันทั้งนั้นเลยมาเฟียสโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยบัลลังก์โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โคตรแก๊งเลยเอากูอยู่ด้วยไอ้เหี้ยเหมือนลูกน้องเลยกูอันนี้เน่เน่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนกูแม่งเหมือนสาวโคโยตี้ที่แบบว่ามานั่งกับเสียยังไงไม่รู้ว่าเสียขอเบิกหน่อยค่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยแม่อ๋อนู่นนู่นนู่นไปนู่นเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาเก้าอี้มาไปเลย เสกใหม่ไอ้เหี้ยเอานี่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 เอาเอาเอาบัลลังก์บัลลังก์อืมบัลลังก์นั่งนั่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งวุ่นเรื่องเก้าอี้บัลลังก์แม่งไม่ได้วุ่นเรื่องการทำคะแนนของไอ้นี่เลยไอ้เหี้ยอ๋อนี่นี่นี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยอ๋อนู่นตกตกตายอ๋อไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยอ๋อนั่นนั่นโอ้เงินเงินพวกโง่กูนั่งตรงบัลลังก์ต่อแล้วอืมไอ้เหี้ยดูดูจากสงครามดูดิเหี้ยสงครามแม่งไม่หยุดหย่อนเลยข้างหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิงไฟอ๋อมันยิงไฟได้โอเคเอ้ยมันยิงไฟลงไปได้เพิ่งรู้อืมไม่เป็นไรเหี้ยยิงไฟยิงไฟยิงไฟไอ้ยิงไฟไอ้ยิงไฟยิงไฟแผดเผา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 โอ้ยเหี้ยโอ้ยตายตายเหี้ยโอ้ยมันยิงได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงยิงได้ไงเชี่ย what the fuck เหี้ยมึงยิงได้ไงเออเฮ้ยสีไอ้สีสีแดงสีแดงดีนะกูเห็นตากูไวเชี่ยไอ้เหี้ยโอ้มานั่งต่อมานั่งต่อมาที่เขาเสียขอ เฮ้ยมาแล้วว่ะโอ้แม่งมีควันด้วยเหี้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยอ๋อนั่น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 โอ้โอ้มาเลยอืมโอ้มันเสียเขาวันนี้ทำอะไรดีเขาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยสาว สาวรินเบียร์เหี้ยเหี้ยนี่นี่ยิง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 มาเฟียดมาเฟียดมาเฟียดเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยยิงไม่โดนไม่ทันสัญชาตญาณกูไวเชี่ยเฮ้ยแม่สัญชาตญาณกูไวเหี้ยแม่สัญชาตญาณไก่เฮ้ยเสกใหม่ดิเสกใหม่ดิเฮ้ยเราต้องเสกเก้าอี้มาใหม่เว้ยเหี้ยเฮ้ยนี่มานี่มานี่มาเสียเขามานั่งต่อเหี้ยแม่เฮ้ยเขาเหี้ยเลยเฮ้ยการรวมร่างเฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเสียเขาช่วยด้วยขอ เฮ้ยเจ้าเรียบร้อยเหี้ยเฮ้ยจะแบบเชี่ยมามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดเชียร์ขึ้นมาให้หมดเชียร์ขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดไอ้เหี้ยขึ้นมาให้หมดไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ้าตกใจตกใจโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เพื่อนนี่เพื่อนเฮ้ยเชี่ยอืมเดี๋ยวมามานี่มานี่เหี้ยขึ้นมาขึ้นมาอืมมันว่ะมันว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไอ้เหี้ย อ๋อเราสามารถลงไปฆ่ามันได้ด้วยนี่เอากูไปละใช่ไหมโคตรเหี้ยเลยเหี้ยแม่งโคตรมันขึ้นมาดิขึ้นมาดิเฮ้ยจะแบบพร้อมพร้อมไอ้เหี้ยตายสองตัวรวดเฮ้ยจะมาชิบหายไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินโอ้ด้วยชุดเกราะอันนี้แหละเอ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาดิรอมันขึ้นมา เรียบร้อยใช่ไหมไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยเผาเผาเผาแม่งเผาแม่งโอ้โหไปดีกว่า